ช่วงปลายปีนี้ราศีพฤษภกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่พลังของการเปลี่ยนแปลงเริ่มทำงานอย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องของงาน การเงิน และความสัมพันธ์ ดาวประจำราศีเริ่มเคลื่อนไปในตำแหน่งที่ช่วยเปิดโอกาสใหม่ ให้คุณได้เห็นเส้นทางที่มั่นคงกว่าเดิม แต่ก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะชัดเจน คุณจะต้องผ่านช่วงเวลาหนึ่งที่เรียกว่า การทดสอบความอดทน และความแน่วแน่ในเป้าหมายของตัวเอง สิ่งที่เด่นที่สุดในช่วงนี้คือเรื่องงาน หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อย แต่หยุดไม่ได้ ราวกับถูกผลักให้ต้องสู้กับสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ในทางจิตวิทยา นี่คือช่วงที่สมองเริ่มสร้างพฤติกรรมใหม่ ให้เข้ากับเป้าหมายระยะยาว เป็นช่วงเวลาของการวางรากฐาน ไม่ใช่การเก็บเกี่ยว การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้ให้ผลลัพธ์ทันที แต่จะเป็นการปูเส้นทางให้คุณได้เติบโตอย่างมั่นคงในปีหน้า เรื่องการเงินของราศีพฤษภในช่วงนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวที่ดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่รู้จักปรับวิธีคิดเรื่องรายได้ ไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆ แต่กล้าที่จะขยับออกจากกรอบความเคยชิน การเงินที่เคยชะงักจะเริ่มหมุนเวียนดีขึ้นหลังกลางเดือนพฤศจิกายน และจะเห็นผลชัดในเดือนธันวาคม การลงทุนหรือการต่อยอดงานเดิมจะให้ผลตอบแทนสูงกว่าที่คาด แต่ต้องทำบนพื้นฐานของความเข้าใจ ไม่ใช่ความเร่งรีบ ช่วงปลายปีนี้ราศีพฤษภกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่พลังของการเปลี่ยนแปลงเริ่มทำงานอย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องของงาน การเงิน และความสัมพันธ์ ดาวประจำราศีเริ่มเคลื่อนไปในตำแหน่งที่ช่วยเปิดโอกาสใหม่ ให้คุณได้เห็นเส้นทางที่มั่นคงกว่าเดิม แต่ก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะชัดเจน คุณจะต้องผ่านช่วงเวลาหนึ่งที่เรียกว่า การทดสอบความอดทน และความแน่วแน่ในเป้าหมายของตัวเอง สิ่งที่เด่นที่สุดในช่วงนี้คือเรื่องงาน หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อย แต่หยุดไม่ได้ ราวกับถูกผลักให้ต้องสู้กับสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ในทางจิตวิทยา นี่คือช่วงที่สมองเริ่มสร้างพฤติกรรมใหม่ ให้เข้ากับเป้าหมายระยะยาว เป็นช่วงเวลาของการวางรากฐาน ไม่ใช่การเก็บเกี่ยว การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้ให้ผลลัพธ์ทันที แต่จะเป็นการปูเส้นทางให้คุณได้เติบโตอย่างมั่นคงในปีหน้า เรื่องการเงินของราศีพฤษภในช่วงนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวที่ดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่รู้จักปรับวิธีคิดเรื่องรายได้ ไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆ แต่กล้าที่จะขยับออกจากกรอบความเคยชิน การเงินที่เคยชะงักจะเริ่มหมุนเวียนดีขึ้นหลังกลางเดือนพฤศจิกายน และจะเห็นผลชัดในเดือนธันวาคม การลงทุนหรือการต่อยอดงานเดิมจะให้ผลตอบแทนสูงกว่าที่คาด แต่ต้องทำบนพื้นฐานของความเข้าใจ ไม่ใช่ความเร่งรีบ
ราศีพฤษภเป็นราศีที่มีพลังของความอดทนสูง แต่บางครั้งความอดทนที่มากเกินไป ก็ทำให้คุณยึดติดกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ช่วงเวลานี้จึงเหมาะกับการปล่อยบางเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องควบคุม เพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่เข้ามา คุณจะเริ่มเห็นคนบางกลุ่มออกจากชีวิตไปโดยธรรมชาติ และจะมีคนใหม่ๆ ที่มีแนวคิดใกล้เคียงกันเข้ามาแทน ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้คือการคัดกรองพลัง สมองของคุณจะเริ่มเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับความสุขในระยะยาว มากกว่าความพอใจชั่วคราว พลังงานแบบนี้จะช่วยให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาได้ง่ายขึ้น ทั้งในด้านคน โอกาส และผลลัพธ์ทางการเงิน ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณของความสำเร็จเล็กๆ ปรากฏขึ้น เช่น งานที่ค้างเริ่มเสร็จตามเป้า เงินที่รอเริ่มเข้ามา หรือการได้รับคำชื่นชมจากคนที่คุณไม่คาดคิด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากความพยายามที่คุณสะสมมาตลอดทั้งปี และที่สำคัญ ดาวประจำราศีของคุณกำลังเคลื่อนเข้าไปในเรือนแห่งพลังใจ ซึ่งหมายถึงว่า คุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงที่หัวใจกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง คุณจะรู้ว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่ความมั่นคงในการก้าวต่อ ยังมีอีกหลายพลังสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับราศีพฤษภในช่วงปลายปี โดยเฉพาะโอกาสทางการงานที่เกี่ยวกับต่างพื้นที่ การขยับขยาย และการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างชีวิตครั้งใหญ่ ที่จะเริ่มส่งผลจริงในเดือนธันวาคม
ช่วงเวลานี้ของราศีพฤษภคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดของปี เป็นจังหวะที่คุณต้องใช้ทั้งสติและความกล้าร่วมกันในการตัดสินใจ เพราะสิ่งที่คุณเลือกในตอนนี้จะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญของชีวิตในปีหน้า ดาวประจำราศีกำลังเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งของการสรุปบทเรียน หมายความว่าคุณจะเริ่มเห็นชัดว่าอะไรที่ควรเก็บไว้ และอะไรที่ถึงเวลาต้องวางลง การเลือกจะไม่ง่าย เพราะหลายสิ่งที่คุณถือไว้มานาน อาจมีทั้งคุณค่าและความผูกพัน แต่ในทางจิตวิทยา การเติบโตไม่ได้เกิดจากการเก็บทุกอย่างไว้ มันเกิดจากการกล้าที่จะคัดเลือกในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตระยะยาว ราศีพฤษภกำลังจะได้เห็นความจริงบางอย่างชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของงานและความสัมพันธ์ คุณจะรู้ว่าใคร คือคนที่อยู่ข้างคุณจริง และอะไรคือสิ่งที่กำลังดึงพลังคุณออกไปโดยไม่จำเป็น สิ่งที่ต้องทำในช่วงนี้คือ การจัดระบบชีวิตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนงาน การปรับวิธีทำเงิน หรือการสร้างขอบเขตกับคนรอบตัว ด้านการงาน ดาวส่งพลังให้คุณมีโอกาสก้าวเข้าสู่สิ่งที่มั่นคงกว่าเดิม แต่เงื่อนไขคือ ต้องยอมเปลี่ยนวิธีคิดจากการทำทุกอย่างด้วยแรง ไปสู่การทำด้วยระบบและยุทธศาสตร์ คุณจะเริ่มเห็นความสำคัญของการบริหารเวลา การใช้ทีม และการเลือกงานที่มีคุณค่ากับอนาคต ไม่ใช่เพียงงานที่ทำให้ผ่านไปวันๆ การตัดสินใจเปลี่ยนแนวทางตอนนี้จะมีผลยาวถึงกลางปีหน้า
ในเรื่องการเงิน จุดเปลี่ยนของคุณคือ การตัดสินใจลงทุนในตัวเอง คุณอาจเริ่มคิดเรื่องการขยายอาชีพ หาความรู้ใหม่ หรือเริ่มต้นสิ่งที่เคยเลื่อนมานาน ดาวส่งพลังให้การลงทุนด้านการศึกษา การพัฒนาทักษะ หรือการวางแผนระยะยาว ให้ผลตอบแทนสูงกว่าเดิม การใช้เงินในช่วงนี้ จึงควรมุ่งไปที่สิ่งที่ทำให้คุณเติบโต ไม่ใช่สิ่งที่ใช้เพื่อปลอบใจชั่วคราว ในด้านความสัมพันธ์ จุดเปลี่ยนที่แท้จริงคือ การเลือกคนที่เติบโตไปด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่อิงอยู่บนความเคยชิน อาจเริ่มสั่นคลอน เพราะพลังของคุณกำลังขยับไปในทิศทางของการพัฒนา ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้า ความสัมพันธ์อาจเริ่มมีช่องว่าง แต่ถ้าทั้งสองคนเข้าใจ และเลือกที่จะโตไปพร้อมกัน ความสัมพันธ์นี้จะมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม ในแง่จิตใจและพลังชีวิต คุณจะรู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ภายใน เป็นช่วงที่พลังภายในเริ่มกลับมา สมองเริ่มปล่อยเรื่องที่ไม่จำเป็นออกไป และมุ่งไปที่เป้าหมายที่ชัดขึ้น สิ่งที่สำคัญคือ ต้องฟังตัวเองให้มากกว่าความเห็นของคนอื่น เพราะช่วงนี้ราศีพฤษภจะมีแนวโน้มถูกกระทบด้วยคำพูด หรือความคาดหวังจากรอบข้าง การกลับมาฟังเสียงของใจตัวเองคือ สิ่งที่จะทำให้คุณมั่นคงและมีทิศทางชัดเจน
จุดเปลี่ยนนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการปลดล็อกความกลัวที่คุณเคยมีต่อความล้มเหลว หรือความไม่มั่นคง หลายคนจะเริ่มรู้ว่า ความมั่นคงไม่ได้หมายถึงการอยู่ในที่เดิม มันคือการสร้างรากฐานที่มั่นคงในใจ แล้วกล้าที่จะก้าวต่อไปในทางที่ใช่ สิ่งที่ราศีพฤษภควรทำในช่วงก่อนสิ้นปี คือการกำหนด เป้าหมายชัดเจนหนึ่งอย่างที่อยากให้สำเร็จในปีหน้า แล้วเริ่มขยับตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ต้องใหญ่หรือซับซ้อน แค่เป็นสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตจริง ๆ เมื่อคุณเริ่มขยับแม้เพียงเล็กน้อย พลังจักรวาลจะเริ่มหมุนตาม และสิ่งที่คุณต้องการจะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ ดาวแห่งการเปลี่ยนผ่านกำลังจะหนุนคุณเข้าสู่ปีใหม่ด้วยพลังแห่งความมั่นใจ และความเข้าใจในตัวเองมากขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มแยกแยะได้ว่า สิ่งไหนคือตัวคุณจริง ๆ และสิ่งไหนคือสิ่งที่คุณเคยถูกคาดหวังให้เป็น เมื่อเข้าใจความแตกต่างนี้ คุณจะสามารถสร้างปีหน้าด้วยทิศทางที่แท้จริงของหัวใจ
ช่วงต้นปีหน้า ราศีพฤษภกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการยกระดับชีวิต ทั้งในแง่ของงาน การเงิน และการพัฒนาแนวคิดชีวิต พลังดาวที่เคยอยู่ในตำแหน่งของการเรียนรู้และการปรับตัว จะเริ่มเคลื่อนเข้าสู่เรือนแห่งความสำเร็จ และความมั่นคงที่เกิดจากการลงมือทำอย่างเป็นระบบ นี่คือจังหวะสำคัญที่คุณควรเปลี่ยนพลังของความมั่นคง แบบระวังตัว ไปสู่ความมั่นคงแบบกล้าเสี่ยงอย่างมีแผน เพราะดาวประจำราศีกำลังหนุนให้คุณออกจากกรอบเดิมที่เคยจำกัดศักยภาพของตัวเอง และเปิดทางให้โอกาสใหม่ที่มีมูลค่ามากกว่าเดิมได้เกิดขึ้นจริง ในด้านการงานช่วงต้นปีจะเป็นจังหวะที่ราศีพฤษภเริ่มเห็นผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณวางรากฐานไว้ปลายปีที่แล้ว งานที่เคยนิ่งจะเริ่มขยับ การเจรจาที่เคยเงียบ จะเริ่มเห็นความชัดเจน ผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจ เริ่มมองเห็นความสามารถของคุณมากขึ้น จุดนี้เองคือจังหวะที่คุณต้องใช้ความนิ่ง แบบมีแขนเข้าควบคุม ไม่รีบ แต่รอบคอบ และมุ่งมั่น ในเชิงจิตวิทยาคุณควรใช้ช่วงนี้ฝึกทักษะการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ เพราะพลังดาวส่งผลให้คำพูดและการแสดงออกของคุณมีน้ำหนักมากขึ้น คำพูดที่ออกจากคุณในช่วงต้นปี จะมีอิทธิพลต่อภาพลักษณ์ และโอกาสที่เข้ามาโดยตรง การพูดอย่างมั่นใจ แต่ไม่กดดันตัวเอง คือกุญแจสำคัญของพลังช่วงนี้
ด้านการเงิน ดาวการเงินของราศีพฤษภเริ่มเข้าสู่จุดแข็งที่สุดในรอบหลายเดือน รายได้ที่มาจากการลงแรงในปีที่ผ่านมา เริ่มกลับมาเป็นผลตอบแทนจริง คุณอาจได้รับเงินก้อน การปรับรายได้ หรือโอกาสทำงานเสริมที่ให้ผลระยะยาว แต่สิ่งที่ต้องระวังคือการใช้เงินกับสิ่งที่ไม่ได้สร้างมูลค่า เพราะพลังดาวมีแนวโน้มดึงให้ใช้เงินกับความพอใจระยะสั้น คุณจึงควรใช้จังหวะนี้ วางแผนการเงินใหม่ เน้นการต่อยอดและการสะสมทุนเพื่อการเติบโตในครึ่งปีแรก เรื่องความสัมพันธ์ ช่วงต้นปีเป็นช่วงที่พลังดาวส่งผลให้คุณต้องเผชิญกับความจริงใจของคนรอบตัว หลายคนจะเริ่มเปิดเผยตัวตนมากขึ้น ทั้งในแง่ดี และในแง่ที่คุณต้องเรียนรู้จะจัดการอย่างมีสติสำหรับคนมีคู่ นี่คือจังหวะของการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา เพื่อปรับจูนพลังของกันและกันให้สอดคล้องกับแผนชีวิตปีใหม่ ส่วนคนโสด ดาวส่งพลังให้คุณเจอคนที่มีแนวคิดใกล้เคียงกับเส้นทางการเติบโตของคุณ เป็นพลังสัมพันธ์ที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว ในแง่พลังใจ ราศีพฤษภกำลังได้รับอิทธิพลจากดาวแห่งแรงบันดาลใจและความมั่นใจในตัวเอง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า พร้อมจะลุกขึ้นจัดการสิ่งที่ค้างคา พร้อมจะปรับระบบชีวิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สมองจะเริ่มชัดเจนกับสิ่งที่อยากทำจริง และจะไม่ลังเลกับสิ่งที่รู้ว่าไม่ใช่ นี่คือจังหวะที่คุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดใน สาม เรื่องหลัก งาน เงิน และสุขภาพใจ แล้วค่อยๆ ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพราะพลังช่วงนี้ไม่ต้องรีบ แต่ต้องเสมอต้นเสมอปลาย
สิ่งที่น่าสนใจคือ ดาวแห่งการเรียนรู้เริ่มเปิดวงจรใหม่ให้ราศีพฤษภ คุณอาจเริ่มสนใจเรื่องการพัฒนาตัวเองมากขึ้น เช่น การเรียนรู้งานที่ซับซ้อน การเข้าอบรม หรือการฝึกทักษะใหม่ที่ต่อยอดอาชีพในอนาคต ช่วงต้นปีเป็นช่วงเหมาะสมกับการลงทุนในความรู้ เพราะทุกสิ่งที่เรียนในตอนนี้จะมีผลต่อเส้นทางอาชีพในระยะ สองถึงสาม ปีข้างหน้า สิ่งที่ต้องระวังคือ ความเคยชินเดิมที่ทำให้คุณช้าลง เพราะพลังของราศีพฤษภมักติดกับรูปแบบที่คุ้นเคย ดาวช่วงต้นปีจะเร่งให้คุณเห็นว่า ถ้าไม่กล้าขยับ คุณจะอยู่ที่เดิมต่อไปอีกนาน ดังนั้น ทุกการขยับในตอนนี้ไม่ต้องใหญ่ แต่ต้องชัดและตั้งใจ เช่น การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ การเปลี่ยนรูปแบบงาน หรือแม้แต่การปรับเวลาในชีวิตประจำวันให้สอดคล้องกับพลังงานใหม่ ในเชิงจิตวิทยา ช่วงต้นปีของราศีพฤษภคือช่วงรีเซ็ตพลังใจ สมองคุณจะตอบสนองต่อเป้าหมายใหม่ได้ดีมาก หากคุณตั้งเจตนาอย่างแน่วแน่ พลังความมั่นคงภายในจะเริ่มขยายออกเป็นแรงดึงดูดภายนอกทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆ อย่างต่อเนื่อง ดาวใหญ่กำลังหนุนให้คุณเริ่มสร้างสิ่งที่ยั่งยืนกว่าความสำเร็จชั่วคราว ปีนี้จึงไม่ใช่ปีของการแข่งขัน แต่เป็นปีของการสร้างระบบชีวิตใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ทุกการตัดสินใจของคุณในช่วง สาม เดือนแรก จะกลายเป็นฐานพลังสำคัญของทั้งปี
ช่วงต้นปีหน้า ราศีพฤษภกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการยกระดับชีวิต ทั้งในแง่ของงาน การเงิน และการพัฒนาแนวคิดชีวิต พลังดาวที่เคยอยู่ในตำแหน่งของการเรียนรู้ และการปรับตัว จะเริ่มเคลื่อนเข้าสู่เรือนแห่งความสำเร็จ และความมั่นคงที่เกิดจากการลงมือทำอย่างเป็นระบบ นี่คือจังหวะสำคัญที่คุณควรเปลี่ยนพลังของความมั่นคงแบบระวังตัว ไปสู่ความมั่นคงแบบกล้าเสี่ยงอย่างมีแผน เพราะดาวประจำราศีกำลังหนุนให้คุณออกจากกรอบเดิมที่เคยจำกัดศักยภาพของตัวเอง และเปิดทางให้โอกาสใหม่ที่มีมูลค่ามากกว่าเดิมได้เกิดขึ้นจริง ในด้านการงาน ช่วงต้นปีจะเป็นจังหวะที่ราศีพฤษภเริ่มเห็นผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณวางรากฐานไว้ปลายปีที่แล้ว งานที่เคยนิ่งจะเริ่มขยับ การเจรจาที่เคยเงียบจะเริ่มเห็นความชัดเจน ผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเริ่มมองเห็นความสามารถของคุณมากขึ้น จุดนี้เองคือจังหวะที่คุณต้องใช้ความนิ่งแบบมีแผนเข้าควบคุม ไม่รีบ แต่รอบคอบและมุ่งมั่น ในเชิงจิตวิทยา คุณควรใช้ช่วงนี้ฝึกทักษะการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ เพราะพลังดาวส่งผลให้คำพูดและการแสดงออกของคุณมีน้ำหนักมากขึ้น คำพูดที่ออกจากคุณในช่วงต้นปี จะมีอิทธิพลต่อภาพลักษณ์และโอกาสที่เข้ามาโดยตรง การพูดอย่างมั่นใจ แต่ไม่กดดันตัวเองคือกุญแจสำคัญของพลังช่วงนี้
ด้านการเงิน ดาวการเงินของราศีพฤษภเริ่มเข้าสู่จุดแข็งที่สุดในรอบหลายเดือน รายได้ที่มาจากการลงแรงในปีที่ผ่านมา เริ่มกลับมาเป็นผลตอบแทนจริง คุณอาจได้รับเงินก้อน การปรับรายได้ หรือโอกาสทำงานเสริมที่ให้ผลระยะยาว แต่สิ่งที่ต้องระวังคือการใช้เงินกับสิ่งที่ไม่ได้สร้างมูลค่า เพราะพลังดาวมีแนวโน้มดึงให้ใช้เงินกับความพอใจระยะสั้น คุณจึงควรใช้จังหวะนี้วางแผนการเงินใหม่ เน้นการต่อยอดและการสะสมทุน เพื่อการเติบโตในครึ่งปีแรก เรื่องความสัมพันธ์ ช่วงต้นปีเป็นช่วงที่พลังดาวส่งผลให้คุณต้องเผชิญกับความจริงใจของคนรอบตัว หลายคนจะเริ่มเปิดเผยตัวตนมากขึ้น ทั้งในแง่ดี และในแง่ที่คุณต้องเรียนรู้จัดการอย่างมีสติสำหรับคนมีคู่ นี่คือจังหวะของการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา เพื่อปรับจูนพลังของกันและกันให้สอดคล้องกับแผนชีวิตปีใหม่
ส่วนคนโสด ดาวส่งพลังให้คุณเจอคนที่มีแนวคิดใกล้เคียงกับเส้นทางการเติบโตของคุณ เป็นพลังสัมพันธ์ที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว ในแง่พลังใจ ราศีพฤษภกำลังได้รับอิทธิพลจากดาวแห่งแรงบันดาลใจ และความมั่นใจในตัวเอง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า พร้อมจะลุกขึ้นจัดการสิ่งที่ค้างคา พร้อมจะปรับระบบชีวิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สมองจะเริ่มชัดเจนกับสิ่งที่อยากทำจริง และจะไม่ลังเลกับสิ่งที่รู้ว่าไม่ใช่ นี่คือจังหวะที่คุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดใน สาม เรื่องหลัก งาน เงิน และสุขภาพใจ แล้วค่อยๆ ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพราะพลังช่วงนี้ไม่ต้องรีบ แต่ต้องเสมอต้นเสมอปลาย
สิ่งที่น่าสนใจคือดาวแห่งการเรียนรู้เริ่มเปิดวงจรใหม่ให้ราศีพฤษภ คุณอาจเริ่มสนใจเรื่องการพัฒนาตนเองมากขึ้น เช่น การเรียนรู้งานที่ซับซ้อน การเข้าอบรม หรือการฝึกทักษะใหม่ที่ต่อยอดอาชีพในอนาคต ช่วงต้นปีเป็นช่วงเหมาะสมกับการลงทุนในความรู้ เพราะทุกสิ่งที่เรียนในตอนนี้จะมีผลต่อเส้นทางอาชีพ ในระยะ สองถึงสาม ปีข้างหน้า สิ่งที่ต้องระวังคือ ความเคยชินเดิมที่ทำให้คุณช้าลง เพราะพลังของราศีพฤษภมักติดกับรูปแบบที่คุ้นเคย ดาวช่วงต้นปีจะเร่งให้คุณเห็นว่า ถ้าไม่กล้าขยับ คุณจะอยู่ที่เดิมต่อไปอีกนาน ดังนั้นทุกการขยับในตอนนี้ไม่ต้องใหญ่ แต่ต้องชัดและตั้งใจ เช่น การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ การเปลี่ยนรูปแบบงาน หรือแม้แต่การปรับเวลาในชีวิตประจำวัน ให้สอดคล้องกับพลังงานใหม่ ในเชิงจิตวิทยา ช่วงต้นปีของราศีพฤษภคือช่วงรีเซ็ตพลังใจ สมองคุณจะตอบสนองต่อเป้าหมายใหม่ได้ดีมาก หากคุณตั้งเจตนาอย่างแน่วแน่ พลังความมั่นคงภายในจะเริ่มขยายออกเป็นแรงดึงดูดภายนอก ทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆ อย่างต่อเนื่อง ดาวใหญ่กำลังหนุนคุณให้เริ่มสร้างสิ่งที่ยั่งยืนกว่าความสำเร็จชั่วคราว ปีนี้จึงไม่ใช่ปีของการแข่งขัน แต่เป็นปีของการสร้างระบบชีวิตใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ทุกการตัดสินใจของคุณในช่วง สาม เดือนแรก จะกลายเป็นฐานพลังสำคัญของทั้งปี
ช่วงกลางปีของราศีพฤษภคือจังหวะที่พลังดาวเริ่มเปิดเส้นทางใหม่อย่างชัดเจน สิ่งที่คุณอดทน ปรับระบบ และวางแผนมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ถึงต้นปีจะเริ่มปรากฏผลจริงในช่วงนี้ ดาวแห่งความสำเร็จเริ่มเข้าสู่เรือนการสร้างผลลัพธ์ หมายความว่าคุณจะเริ่มเห็นสิ่งที่ทำไว้เริ่มงอกงาม และสิ่งที่เคยชะงักจะกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง นี่คือรอบพลังที่เปลี่ยนความมั่นคง ให้กลายเป็นความมั่งคั่งได้อย่างเป็นรูปธรรม แต่จะเกิดขึ้นได้จริง ก็ต่อเมื่อคุณใช้พลังใจอย่างมีทิศทาง และกล้าตัดสินใจในสิ่งที่เคยลังเลมานาน ในด้านการงาน กลางปีคือช่วงที่คุณได้รับการยอมรับในผลงานอย่างเด่นชัด สิ่งที่เคยลงแรงไว้ เริ่มได้รับการตอบแทน อาจมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ขยายงาน หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม พลังดาวส่งให้คุณโดดเด่นในเรื่องของการบริหาร การวางกลยุทธ์ และการนำทีม การตัดสินใจช่วงนี้ควรอยู่บนพื้นฐานของเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ เพราะโอกาสจะมาในลักษณะที่ต้องเลือกให้ชัดระหว่าง สิ่งที่ปลอดภัย กับสิ่งที่เติบโต ในแง่จิตวิทยา การเปลี่ยนผ่านนี้เรียกว่าช่วงเวลาแห่งการยืนยันตัวตน สมองของคุณเริ่มมั่นใจในแนวทางที่เลือก ไม่หวั่นไหวกับคำวิจารณ์เหมือนก่อนหน้า คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของความพยายามที่ผ่านมา และเข้าใจว่าความมั่นคงไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากความต่อเนื่อง และการคิดเป็นระบบ
ด้านการเงิน ดาวการเงินของราศีพฤษภเข้าสู่จุดแข็งที่สุดในรอบปี รายได้เริ่มคงที่ และขยายตัวจากหลายทาง คุณจะเริ่มเห็นโอกาสในการต่อยอด เช่นการลงทุน การสร้างรายได้เสริม หรือการขยับจากรายได้เดิมให้กลายเป็นช่องทางใหม่ สิ่งที่ต้องระวังคือความลังเล เพราะพลังดาวส่งผลให้คุณอาจคิดเยอะเกินไป จนพลาดจังหวะที่ดี ดังนั้นเมื่อโอกาสมาถึง อย่ารอความพร้อมทั้งหมด แต่ให้ใช้หลักคิดว่า พร้อมเท่าที่ทำได้แล้วเริ่มเลยสำหรับคนที่เริ่มต้นธุรกิจ หรือวางแผนการลงทุน กลางปีคือช่วงเหมาะที่สุดในการขยับพัฒนาให้ชัดเจนขึ้น ดาวแห่งความมั่นคงทางการเงิน เริ่มส่งผลเชิงบวกทำให้สิ่งที่คุณทำมีแนวโน้มเติบโตเป็นรูปธรรมได้รวดเร็ว แต่ต้องทำอย่างมีระบบและระเบียบทางการเงิน ไม่เสี่ยงเกินไป ไม่โลภเกินไป ด้านความสัมพันธ์ ดาวความรักเริ่มเคลื่อนไปในตำแหน่งที่เปิดใจและสื่อสารได้ดีขึ้น ความสัมพันธ์ที่ผ่านการทดสอบช่วงต้นปี จะเริ่มนิ่งขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น คนที่อยู่ในคู่ เริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันได้อย่างจริงจัง ส่วนคนโสดจะมีเกณฑ์เจอคนใหม่ ที่มาจากการทำงานหรือสังคมเดียวกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดจากการเคารพซึ่งกันและกัน และมีแนวโน้มพัฒนาไปในทิศทางมั่นคง
ในด้านพลังใจ ราศีพฤษภกำลังจะเข้าสู่ช่วงของการดึงดูดพลังดี สมองและจิตใจเริ่มปรับสมดุลระหว่างความมั่นคงกับการเปิดรับสิ่งใหม่ คุณจะรู้สึกเบาขึ้นแต่มั่นใจมากขึ้น เหมือนได้เริ่มต้นช่วงชีวิตที่รู้ว่าควรเดินไปทางไหน และไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใครอีกต่อไป พลังแบบนี้จะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจต่อเนื่อง และกลายเป็นแรงดึงดูดคนที่มีพลังใจดีเข้ามาในชีวิต ในทางจิตวิทยา นี่คือช่วงที่ระบบคิดของคุณเริ่มทำงานในระดับอัตโนมัติ ความพยายามที่เคยต้องฝืนในปีที่ผ่านมา จะเริ่มกลายเป็นนิสัยเช่น การมีวินัย การจัดการเงิน การคิดเชิงบวก หรือการสื่อสารอย่างมีเป้าหมาย สิ่งเหล่านี้คือรากฐานของความมั่งคั่งที่แท้จริง เพราะมันทำให้คุณไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง แต่สามารถต่อยอดสิ่งที่มีอยู่ให้เติบโตได้อย่างมั่นคง สิ่งที่ราศีพฤษภควรทำในช่วงกลางปี คือการสร้างระบบชีวิตที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นระบบการเงิน การทำงาน หรือการดูแลสุขภาพกายและใจ การมีระบบคือสิ่งที่จะแยกคนที่ประสบความสำเร็จระยะสั้น ออกจากคนที่มั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง ดาวส่งพลังให้คุณมีสมาธิและพลังในการจัดระเบียบชีวิตได้ดี จึงควรใช้ช่วงนี้ปรับสิ่งรอบตัวให้เข้าที่ ทั้งการจัดแผนรายเดือน การวางเป้าหมายการลงทุน และการสร้างสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว ในแง่ของแรงบันดาลใจ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเริ่มเห็นภาพอนาคตชัดเจนกว่าเดิม สิ่งที่เคยเป็นเพียงความฝันเริ่มจับต้องได้ เพราะคุณไม่ได้พึ่งโชค แต่พึ่งความพยายามและความคิดที่ชัดเจน สิ่งที่ควรทำคือบันทึกเป้าหมายใหม่ไว้ แล้วค่อยๆ ลงมืออย่างสม่ำเสมอ เพราะดาวแห่งความสำเร็จจะหนุนคุณในทุกสิ่งที่เริ่มต้นด้วยความตั้งใจจริง กลางปีนี้คือจุดที่ราศีพฤษภเปลี่ยนจากการสร้างฐานไปสู่การขยายผล ทุกสิ่งที่คุณทำในช่วงนี้จะมีผลยาวถึงปลายปี ดังนั้นให้ใช้พลังของจิตใจอย่างสงบ มั่นคง และมีทิศทาง
ราศีพฤษภกำลังอยู่ในช่วงสำคัญของการเก็บเกี่ยว และจัดระเบียบชีวิต หลังจากผ่านปีที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ ความพยายาม และการพิสูจน์ตัวเอง คุณสร้างสิ่งดีๆ ไว้มากกว่าที่คิด แต่สิ่งสำคัญในช่วงก่อนสิ้นปีนี้คือ อย่ารีบก้าวต่อจนลืมทบทวน นี่คือเวลาที่ต้องจัดการพลังใจให้มั่นคง เพื่อมาให้สิ่งดีที่สร้างมาทั้งปีสูญเปล่า แนวทางสำคัญของราศีพฤษภในช่วงนี้คือ ทบทวนเส้นทางที่ผ่านมา หยุดมองย้อนกลับไปว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณเติบโต และอะไรคือสิ่งที่ยังดึงคุณไว้ในที่เดิม เพราะเมื่อเข้าใจตรงนี้ คุณจะรู้เองว่าควรพาอะไรเข้าสู่ปีใหม่ และควรวางอะไรลงอย่างสงบ เคลียร์เรื่องค้างๆให้จบ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ค้าง ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน หรือสิ่งใดที่ยังทำให้คุณรู้สึกติดอยู่ ให้รีบปิดให้เรียบร้อย เพราะปีหน้า ดาวแห่งโอกาสจะเริ่มเดินหน้า และคุณควรพร้อมโดยไม่มีภาระเก่าให้ถ่วง ราศีพฤษภกำลังอยู่ในช่วงสำคัญของการเก็บเกี่ยว และจัดระเบียบชีวิต หลังจากผ่านปีที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ ความพยายาม และการพิสูจน์ตัวเอง คุณสร้างสิ่งดีๆ ไว้มากกว่าที่คิด แต่สิ่งสำคัญในช่วงก่อนสิ้นปีนี้คือ อย่ารีบก้าวต่อจนลืมทบทวน นี่คือเวลาที่ต้องจัดการพลังใจให้มั่นคง เพื่อมาให้สิ่งดีที่สร้างมาทั้งปีสูญเปล่า แนวทางสำคัญของราศีพฤษภในช่วงนี้คือ ทบทวนเส้นทางที่ผ่านมา หยุดมองย้อนกลับไปว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณเติบโต และอะไรคือสิ่งที่ยังดึงคุณไว้ในที่เดิม เพราะเมื่อเข้าใจตรงนี้ คุณจะรู้เองว่าควรพาอะไรเข้าสู่ปีใหม่ และควรวางอะไรลงอย่างสงบ เคลียร์เรื่องค้างๆให้จบ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ค้าง ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน หรือสิ่งใดที่ยังทำให้คุณรู้สึกติดอยู่ ให้รีบปิดให้เรียบร้อย เพราะปีหน้า ดาวแห่งโอกาสจะเริ่มเดินหน้า และคุณควรพร้อมโดยไม่มีภาระเก่าให้ถ่วง
วางเป้าหมายใหม่ด้วยความตั้งใจจริง เขียนสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในปีหน้าให้ชัด ไม่ใช่แค่สิ่งที่อยากได้ แต่ต้องเป็นสิ่งที่พร้อมจะลงมือทำ เพราะพลังของราศีพฤษภในปีใหม่ จะตอบสนองต่อคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างแท้จริง ดูแลพลังใจให้มั่นคง อย่าให้ความเหนื่อยจากทั้งปีทำให้หมดแรงก่อนถึงเส้นชัย การพักผ่อนอย่างมีคุณภาพและการอยู่กับสิ่งที่ทำให้ใจสงบ คือการชาร์จพลังเพื่อเริ่มต้นรอบใหม่อย่างสดใส ปลายปีนี้ไม่ใช่เวลาของการวิ่ง แต่คือเวลาของการยืนให้มั่น เพื่อมองภาพใหญ่ของชีวิตอย่างชัดเจน ราศีพฤษภที่สามารถรักษาความนิ่งภายในได้ จะเข้าสู่ปีถัดไปด้วยพลังที่แข็งแรงกว่าเดิม และพร้อมเปลี่ยนความมั่นคงให้กลายเป็นความก้าวหน้าอย่างแท้จริง หากคุณเป็นราศีพฤษภแล้วรู้สึกว่าช่วงเวลานี้กำลังเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ไว้ เพื่อไม่พลาดดวงดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ชัดเจน และมั่นคงยิ่งขึ้นในปีหน้า